สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ทางเข้านะครับ จุดเกิดเหตุ นะครับสำหรับเจ้าขวัญใจสะใภ้ชาวนา กับรถเทรลเลอร์สุดหล่อคันนี้ครับ สมบัติเมีย บินตรงมาจากอำเภอ รัตนบุรีสุรินทร์ นะครับ มาถึง ปั๊มปตท. ไม่รู้ว่าบ้านอะไรนะครับ แต่อยู่ในเขตของอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาแน่นอน วันคืนนี้เราจะ ค้างกันที่นี่ก่อนนะครับ ห่างจากจุดเกิดเหตุก็ประมาณ 6-7 กิโลนี่แหละครับ ต้องเข้าไปในซอย ก็ถือว่าเกือบจะถึงจุดหมายนะครับ ภารกิจเราจะเริ่มตอนเช้า ทีมงาน ช่างอุ้ยนะครับ ผมกับช่างอุ้ยเนี่ยมาถึงก่อน เอากระบะมาถึงก่อน ฮะ ยังเกาะ
แก้วหน้ารถน้ำเด้อ
เจอยัง
ถุงบักทั่วดินถุงหยังผู้ใดซื้อ
อยู่หม่องไหนนี่
อยู่ในโหลด
ก็เจ้าของได้ล่ะซื้อ
เขาบ่เคยซื้อเขาซื้อบักทั่วขัว สร้าง
จักเดี๋ยว
เขาผมว่ามันอยู่ในรถเท่าไหร่จังไหน
ทีมงานก็จะ รับประทานอาหารกันก่อน ไปได้ข้าวกล่องมาครับ เนื่องจากว่าเซเว่นปิด นะครับเซเว่นปิดแล้วไม่มีอะไรกินเลย
มันแตกมืดเร็วใช่ไหม นั่งนั่งนั่ง
เป็นยังไงเสียจวดบ่ นี่แหละเลียนมากนี่แหละ
บัวครับผมสายเลือด
เตี้ย
60 70ไปคืนตีเลี่ยนแล้วมันยาผืนนะ
<laughs> พอแมนเด้อว่าสายเรื่อยนี่ สายจวดคักๆล่ะ ออกจากพุ่นมาผมนำกับว่าท่านเนาะ ออกจากรัตนะนำบ่ท่านเนาะ
แม่นเลี้ยวมองรัตนะเนาะแต่บัดนี้ถึงทางนี้แล้วเจ้าก็เรียนอย่างเดียว
<laughs>
ติดตาม
ข้าแต่พาช้างอุ้ยไปเบิ่งอันรถอัน หกล้อลงข้างทางอยู่ เป็นไรสร้างตั้ง
นอนสบายกว่าหมู่ครับเนี่ยบ่หลังเงินจองคนเดียวเลยเนี่ย
ข้อหาผู้สาวติ
สบายกว่าหมู่บ่หลัง
โอ้ดู TikTok น้ำหนักลดไปจากโลแล้ว
ผมโมโหอยู่ช่วงนี้ว่าท่านในสั่งอยู่
เตี๋ย
ตั้งแต่
แต่บอ
ฉีดวัคซีนมาว่า
ฮะ
แต่ว่าเห็นเพิ่นตั้งแต่มือแรกก็มือนี้คือจังหุ่นเพิ่นบางกว่าเก่าเด้
ท่านในสั่ง
เออ
รอขึ้นไร
บางตัว
ตอนแรกๆแล้วตุยหนุ่ยเนี่ย เอาคือว่ายืนเฝ้ากล้องเขากัน
ช่างบอยช่างป๊อปนะครับ รับมาตลอดทางเลยเตะผู้
นี่ดิผมไม่ได้นอน
สร้างตั้งรับผู้เดียว
ผมรับตื่นตื่นตื่นกับหลุม
<laughs>
จอดทางทางอย่างเดียว เงียว
จอดจอด
ส่วนหน้างานนะครับ ก็รอชมพร้อมกัน เพราะว่ายังไม่มีใครเห็น ช่างอุ้ยก็ยังไม่เห็น รู้แต่ข่าวอย่างเดียว
เขาว่างมาจำเลยบัว เขาได้ว่างมาจำเลยบัว
282 กิโลนะครับ ออกจากหน้าบ้านเลยถึงนี่เลย
โอนมาให้บ่ น่ะ
พักที่นี่นะครับ มีห้องน้ำมีเซเว่น เซเว่นเขาเปิดตี 4
บอกคุณพ่อ
เขาไปอยู่ใส่หมดแดงที่ได้ขุนปล่อย
บดแดงมันลงมานะ เออปิวลงมาเกาะอยู่อันหมองเขาซื้อเข่ามานะครับ สรุปว่าวันนี้เรามา1 2 3 4 5 6 7นะครับ7คน ทีมรถวิน4เก็บภาพ2แล้วก็อาเซียนะครับรถเทรลเลอร์ เสียเจ้าซื้อยังก่อเสีย ซื้อเจ้าซื้อจังไหนก่อ
พัฒนาโสภาพ
บอซื้อเล่นไหม
ชื่อพัฒนาครับ
พัฒนา ซื้อไทยบ้านเอิ้นกันเอิ้นว่าจังได
บอกพัฒนา
พัฒนานี่แหละวะติ เสียพัฒนา อันสมบัติเมียนี่ เมียสั่งติดหรือว่าเจ้าติดเอง
โอ้ ตัวนี้ครับ
แม่น
ติดเองครับ
ติดเองเลย โอ้
มันมีคำว่าอดีตเรื่องทั้งหนาตัวนี้
เข้ามาอย่าง
คำว่ายึด
ยึดสมบัติเมียใช่ไหม
โอ้คำว่ายึดหายไปไสแล้ว
อันปัดน้ำฝนมันถู
<laughs> โอ้เลยเหลือแต่สมบัติเมีย อ๋อ
ไปไสมาไสมันกันผู้สาวมาติด
อ๋อ ผมเคยเห็นแต่สมบัติพ่อสมบัติแม่บารมีพ่อแม่ยังสินะ นี่แหละกำลังเห็นนี่แหละสมบัติเมียเนาะโดนใจเลยปะ
มันเป็นคืออูเลย อูสมบัติเมียคือกัน
อ๋อ
ทีมงานเลยมันเป็นทีมงาน
เป็นทีมงานสมบัติเมีย
ครับ รถเกี่ยวแปะเมิด
รถเกี่ยวไม่จะคันเสีย
สี่ครับ
สี่คัน สมบัติเมียทุกคัน
คันของเจ้าของบ่มีหยัง
เจ้คือสิภูมิใจเนาะเจ้ <laughs> แนมเห็นรถเจ้าของก็สิโอ้
บอกว่าอย่าลง บอกว่าอย่าลง
<laughs> นี่ครับสมบัติเมียครับ สติ๊กเกอร์ ตัวเบ้อเร่อเลย มาไกล 282 กิโลเมตรนะครับ ดูว่ารถขยับหรือเปล่านะครับ ล็อกโซ่คันชะน็อกอย่างดีเนี่ย โอ้ ตึงเปี้ยะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยครับ ทุกอย่างปกติ เจ้าขวัญใจสะใภ้ชาวนานี่ ออกงาน ช่วงนี้ออกงานบ่อยหน่อย วันนี้เราก็ต้องขอใช้สถานที่นะครับ ปั๊ม ปตท. อยู่ในเขตของอำเภอด่านขุนทดเนี่ยแหละ แต่ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนส่วนไหนนะครับ เพราะว่ามากลางคืนแล้วมันมืด มองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวก็ตอนเช้านะครับ สว่างแล้วก็จะได้เห็นหน้างานนะครับ จุดที่รถแมคโครติดโดมนะครับ จะเป็นยังไง จะติดหนักติดเบา หรือว่าจะโหดร้ายขนาดไหน ก็รอติดตามนะครับผม เพราะว่ายังไม่มีใครเห็น ทีมงานก็ยังไม่เห็นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็คอยตามชมกันนะครับ ในตอนต่อไป ต่อไปทีมงานก็จะพักผ่อนก่อน ใช้เวลาเดินทางนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ มาเรื่อยๆ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ